มนุษยสัมพันธ์ดีขึ้นกำนั้นจิตใจเปิ้นก็ดีขึ้น จากที่เปิ้นบ่อู้เปิ้นซึมเศร้าเนาะ
เขาช่วยอย่างชุมชนได้เขาก็จะทำเนี่ยเจ้าด้วยใจอะเจ้าด้วยจิตอาสาเจ้า
เพราะว่าไปช่วยเปิ่นเนี่ยมันสบายใจเฮาม่วนใจอะเจ้าชอบไปอะเจ้า
คือว่า เราจะตั้งโครงการอย่างมันก็บ่จ้างจะตั้งแล้วเราก็คิดแต่ว่าเพื่อนเยี่ยมเพื่อนเขาจะว่า มันเป็นเพื่อนร่วมชาติร่วมโลกด้วยกันเนี่ยเข้าไปถามสารทุกข์สุขดิบของเพื่อนว่าเพื่อนอยู่ดีมีสุขก็เนี่ย ถ้าจะให้ช่วยเหลืออย่างก็บอกมาเนอะ
เจอ บางครอบครัวเปิ้นก็ อยู่คนเดียวบ่มีคนดูแล บางท่านก่อนที่เราไปเจอเนี่ยถึงขั้นจะเป็นโรคซึมเศร้าอ่ะ แล้วพอเปิ้นหันเฮาไปแอวหาเนาะเฮาไปให้กำลังใจเปิ้นเปิ้นก็ มันดูดีขึ้นมาเจ้าฟื้นขึ้นมาแล้วเฮาก็บอกว่าเฮา จะบ่ละเปิ้นเฮาจะพยายามไปหาเปิ้นแล้วก็ไปเจอผู้ป่วยติดเตียงแหม อย่างผู้ป่วยติดเตียงนี่เฮาก็พยายามที่จะไปให้กำลังใจเปิ้นมีอย่างเล็กๆน้อยๆเฮาก็เอาไปเยี่ยมไปเยียนเปิ้นเจ้าเปิ้นก็ ดูดีขึ้นเจ้า
เปิดติดเตียงเขาก็รู้สึกสงสารปะเนาะก็เลยเกิดชมรมนี้เขาก็จวนกันไปแอวหาอยากจะมีหลายคนในหมู่หนึ่งนะจ๊ะบางคนก็ต้องอย่างใดอะอยู่คนเดียวเปิ้นจะง่อมเนาะลูกหลานไปทำงานนอกบ้านเนี่ยจ้ะเขาอยู่บ้านใกล้เรือนเคียงเขาก็มีโอกาสได้สอดส่องดูแลเปิ้นเนี่ยจ้ะ
อ๋อมันบ่ค่อยมีคนดูแลอย่างเงี้ยเนาะเจ้าเนาะค่อยมีคนดูแลแต่เปิ้นก็อยู่คนเดียวเปิ้นเนี่ยเอาไปเอวไปหาเปิ้นให้กำลังใจอย่างเปิ้นเนี่ยเจ้า
อยู่คนเดียวส่วนใหญ่เจ้าอยู่คนเดียว เนาะ ถ้าเฮาฮู้เฮาก็พยายามไปให้กำลังใจเปิ้นนะเจ้ามีเคสหนึ่งเจ้ามีเคสหนึ่ง เฮา ลูกหลานก็ไปทำงานเนี่ยเจ้าถึงเวลามา ดีน้อยเนาะที่เปิ้นหันลูกหลานเปิ้นมาหา แล้วพอลูกหลานเปิ้นไปแหม เฮาไปหาเนี่ยเปิ้นจะบอกตลอดเวลาว่าเปิ้นบ่อยากอยู่ เคสนี้รุนแรงมากเปิ้นบ่อยากอยู่เขาก็ให้กำลังใจเปิ้นว่า คนอื่นนะยิ่งกว่าเปิ้นก่อนอีนะเปิ้นยังอยู่ได้นะ คือให้มองโลกในแง่ดีอ่ะ ก็อันดับแรกเราก็ลงไปสำรวจข้อมูลก่อนนะเจ้า พอเราได้ข้อมูลมาเราก็มาปรึกษาหารือกัน ว่า เราจะทำขั้นตอนเป็นจะได้นะครับ แล้วก็ สามเราก็ ลงไปเยี่ยมเนาะลงไปเยี่ยมไปดูแลก่อนที่เรา จะทำอะไรอย่างลงไปนะเจ้า พอเราไปลงไปเยี่ยมเปิ้นแล้วเราไปหาสภาพเปิ้นตัวของเปิ้นเนาะ เราก็เอา มาวิเคราะห์ว่า ต้องไป ทำจะได้ให้เปิ้นได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นเราก็มาประเมินครับเรามาประเมินผลว่า มันแต่ละครอบครัวมันจะบ่เหมือนกันนะครับประเมินว่าครอบครัวนี้เป็นจะใดครอบครัวนี้เป็นจะใด แล้วก็มาปรึกษาหารือกันเพื่อที่จะ เข้าไปช่วยเหลือให้เปิ้น มีชีวิตที่ดีขึ้น มันจะต้องมีหลายข้อที่จะเพิ่มขึ้นนะครับ คือทำต่อเนื่องทำให้ดีขึ้นขยายผลไปเรื่อยๆ เราในนามผู้สูงอายุนี่เรา จะต้องไปขอความช่วยเหลือเปิ้นอยู่ ความคิดเห็นที่เราต้องไปปรึกษาเปิ้น support ในเรื่องโครงการที่เราจะขอความอนุเคราะห์จากเปิ้นอย่างน้อยเจ้า ผู้สูงอายุนี่ทุกวันพระ เปิ้นจะเข้าวัดเปิ้นจะเข้าวัดถ้าเขามีข่าวอะไรอย่างที่เขาจะขยาย เขาจะอู้อะไรอย่างเปิ้นนี่นะเปิ้นจะมาฟังก้าเฮาอู้บ่เตื้อเนาะก้าเฮาอู้บ่ปอพระสงฆ์เสริมตัวเนี่ยจะแน่นมาก สาธารณสุขนี่ก็ รู้สึกจะรวมกับตังคุณหมอกับอสม.ที่เปิ้นมาช่วยเฮานะเจ้าคือในเรื่องของการดูแลตัวเองอย่างที่เปิ้นว่าน่ะ3 อ 5 อ อย่างนั้นเนาะที่จะต้องให้ทำสุขภาพเปิ้นดีขึ้น เนาะแล้วก็ เรื่องการถ้าเปิ้นเป็นมีโรคเปิ้นอาจจะจัดยาให้ เฮามีเวลาเฮาก็ไปดูแลเปิ้น เพราะว่าถ้าเฮามีอย่างที่เฮาเหลือบากว่าแหงผู้สูงอายุคือทำมาได้อะผู้ใหญ่บ้านกำนันเฮาต้องไปหาเปิ้นบอกว่า ครอบครัวนี้คนคนนี้เป็นอย่างอี้อย่างอี้อย่างอี้เนาะเจ้า ผู้ใหญ่บ้านกำนันเปิ้นก็ให้ความร่วมมือ เฮาประชุมเครือข่ายเฮาแล้วเนาะเฮาประชุมแกนนำเฮาแล้วเนาะเฮาก็จะมีวิทยากร แล้วก็มีจิตอาสาเฮาตั้งไว้เลยจิตอาสาของหมู่นั้นซึ่ง8หมู่บ้านแม่ก็มีอยู่16คนหมู่บ้านละ2คนเนาะเวลาเขาออกไปเยี่ยม เปิ้นเป็นคนในพื้นที่ของหมู่นั้นเปิ้นต้องนำเขาไปเนาะเฮา ที่ว่านะไปเก็บข้อมูลเสร็จแล้วเขาก็ไปเยี่ยมเยียนเปิ้น จากที่เปิ้น บ่ไปไหนเลยบ่ฮับแขกเลยจะเป็นซึมเศร้าละ เปิ้นออกมาสัมผัส เหมือนกับสัมผัสตั้งนอกได้เนาะเฮาแบบบ่ถึงกับว่าโลกภายนอกสัมผัสตั้งนอกได้มนุษยสัมพันธ์เปิ้นเริ่มดีขึ้นเนาะมนุษยสัมพันธ์ดีขึ้นกำนั้นจิตใจเปิ้นก็ดีขึ้น จากที่เปิ้นบ่อู้เปิ้นซึมเศร้าเนาะเพราะว่าแม่ประสบด้วยตัวเองเฮาดูแล้วโอ้มันเป็นอย่างที่เฮาชื่นใจว่า มันดีขึ้นคุณภาพชีวิตดีขึ้นมากเลย ที่เราทำผ่านมานะครับ ในเรื่องโครงการเพื่อนเยี่ยมเพื่อนเนาะเพื่อนเยี่ยมเพื่อนแล้วก็ เฮาฮู้ว่าตัวของเฮาเนี่ยมีคุณค่าที่เฮาไปช่วยเปิ้นเนี่ยแล้วก็ทำให้เปิ้น มีสุขภาพจิตที่ดีขึ้นเนี่ยแม่คิดว่า ตรงนี้นี่เฮาควร จะ ต้องทำต่อครับ ทีมงานเราต้องความรู้นักๆนะในเรื่องเจ้าในเรื่องที่จะออกไปเยี่ยมเยียนอย่างนี้นะเจ้าแล้วก็ความรู้จะต้องเยอะ คือสามารถไปช่วยเปิ้นได้ ทุกข้อ ที่เราไปบ่ทั่วถึงนี่เพราะว่าจากที่เราดำเนินการมาหลายหมู่บ้านแล้วมันก็หลายหมู่บ้านมันมี8หมู่บ้านเราไป1 2 3 4 5แล้วก็ไป6พอ7 8นี่เราไปไม่ได้ โควิดมันเยอะไงโควิดเข้าเลยณหมู่นั้นเนี่ยมันกลายเป็นพื้นที่สี เกือบจะเป็นสีแดงทั้งโดนกักตัวบ่ให้เราเข้าไปอีนะแล้วก็เราก็พยายาม ให้จิตอาสาของหมู่บ้านนั้นๆช่วยเฮา เปิ้นก็ช่วยเหลือละและตัวจริงๆของเฮาเนี่ยเฮายังลงไปได้น้อยอยู่ยังบ่เต็มที่เตื้อจิตอาสาเปิ้นก็ช่วยเหลือได้เบื้องต้น ยังได้อะเขาไปแอลหาเปิ้นมาได้เนาะมันต้องมีน้ำใจเล็กๆน้อยๆให้เปิ้นบางครั้งความจำเป็นนะอย่างเขาไปแอลหาเปิ้นเนี่ยเนาะความจำเป็น เขา ก็พยายามที่จะหาอย่างไปติดไม้ที่มือไปพ่องแล้วซึ่งแต่ละครอบครัวเนี่ยมีกะของกินเป็นผักไม้อย่างที่เขาปลูกไว้แล้วถ้าเขาไปเมื่อใดก็พักมันก็ไม่ใช่เนาะ <laughs> มันต้องมีส่วนประกอบอย่างเจ้า ภูมิใจว่าเฮาเป็นส่วนหนึ่งถึงแม้มันจะเป็นส่วนเล็กๆแต่ก็ทำให้เปิ้นดีขึ้น